Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำที่ใส่ม้วนทิชชู่แบบแขวนกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าคอตตอนลินินนะคะ กระดุมแป๊กและคีมหนีบกระดุมแป๊ก เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นแล้วก็นำมาตัดค่ะ แพทเทิร์นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเขียนว่าสันทบผ้านะคะ ให้เพื่อนๆนำผ้ามาประกบกันแล้วก็วางด้านล่างไว้ที่สันทบผ้านะคะ จากนั้นตัดผ้าออกมาทั้งหมด2ชิ้นค่ะ ก็จะได้ผ้าออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นส่วนของสายคล้องค่ะ ให้เพื่อนๆตัดผ้าอยู่ที่ขนาด 12x8 เซนค่ะ เราจะเริ่มทำจากส่วนของสายคล้องกันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆนำผ้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำการประกบด้านที่เป็นด้านผิดนะคะ เข้าหากันแบบนี้ค่ะ พับแบบนี้เพื่อหาจุดกึ่งกลางนะคะ จากนั้นเราก็ประกบผ้าทางด้านบนด้านล่างเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พับเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดเอาไว้ด้วยกันแบบนี้ค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้สายคล้องแล้วค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำไปเย็บให้ติดกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำให้เป็นตัว U แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้หนีบหรือว่าเข็มหมุดก็ได้นะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ เราจะพักชิ้นนี้เอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นกลับมาที่ตัวของชิ้นงานหลักค่ะ ให้เพื่อนๆนำด้านถูกของชิ้นงานนะคะ มาประกบเข้าหากันค่ะ จากนั้นก็ยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บทับรอบเลยค่ะ โดยที่จะเว้นช่องกับด้านผ้านะคะ เอาไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ นำไปเย็บให้รอบชิ้นงานเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นต้าก็จะนำมาตัดมุมค่ะ ทั้ง4มุมเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลับด้านผ้าค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะพับช่องกลับด้านผ้าเข้าไปไว้ด้านในค่ะ แล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำชิ้นงานนี้ไปรีดให้เรียบนะคะ เพื่อย้ำในส่วนของขอบผ้าต่างๆด้วยค่ะ หลังจากรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาเย็บทับรอบชิ้นงานอีกครั้งค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบชิ้นงานกันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการประกบชิ้นงานเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ประกบแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็น เข็มหมุดค่ะในการยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ และเราก็จะทำการติดตั้งตัวกระดุมแป๊กเข้าไปด้านในค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นกระดุมแป๊กทั้งหมด2ชุดนะคะ เตรียมกระดุมแป๊กเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มลงมือติดกันเลยค่ะ เราก็จะแยกออกเป็น2ด้านแบบนี้นะคะ เราจะติดกระดุมแป๊กนะคะ ลงไปบริเวณด้านข้างค่ะ โดยวัดจากด้านข้างตัวริมตะเข็บนี้นะคะ เข้ามาประมาณ1เซน แล้วก็วัดเหนือขึ้นมาประมาณ1เซนประมาณนี้ค่ะ เราก็จุดเอาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะติดส่วนของ ตัวผู้ก่อนค่ะ ตัวผู้เราจะติดไว้ในแผ่นด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ เหล็กแหลมทิ่มลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำแบบนี้นะคะ ติดทุกด้านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอทำการติดกระดุมแป๊กเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำสายคล้องที่เราได้ทำการเตรียมเอาไว้นะคะ มาติดลงไปบริเวณด้านข้างที่อยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างตัวกระดุมทั้งสองข้างนี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นเข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปเย็บชิ้นงานให้ติดกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ตัวหูคล้องก็จะแน่นหนาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำตัวทิชชู่นะคะ ใส่เข้าไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ ดึงปลายของทิชชู่นะคะ ขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กระดุมแป๊กนะคะ กดเข้าหากันเลยค่ะ ทีนี้แกนทิชชู่นะคะก็จะอยู่ด้านในของตัวที่แขวนเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำ สายสำหรับคล้องนะคะ ไปแขวนตามตะขอที่เราจัดเตรียมเอาไว้ค่ะ เวลาเราจะใช้งานเราก็ดึงทิชชู่ออกมาแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวที่แขวนทิชชู่แบบนี้ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เราก็แค่ดึงทิชชู่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ ลองนำไปทำตามกันดูนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ